สวัสดีพี่น้องคริสตจักรใจผูกพันนะครับสู่การนมัสการออนไลน์ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ ก็ เรายัง นมัสการออนไลน์กันมาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะ ดีขึ้นอย่างไร จากสถานการณ์รอบตัวเราก็พูดได้ว่าทุกอย่าง ยังไม่มีวี่แววชัดเจนว่าเราจะได้กลับมาเจอกันได้อีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ ในช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนก็คงคิดถึงกันเองหลายๆคนคิดถึงพี่น้องสมาชิกหลายๆคนอยากที่จะได้ กลับมาเจอกันที่คริสตจักรอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้ผมได้เข้าใจว่าเวลาที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงคริสตจักรเมืองต่างๆว่า อาจารย์เปาโลอยากจะไปพบเขาอยากไปเจอเขาที่คริสตจักรที่นั่นที่นี่นั้นความรู้สึกจริงๆแล้วเป็นยังไง จากเดิมที่เรารู้สึกว่าการเดินทางไปมาหาสู่กันนั้นง่ายดาย เจอกันทุกอาทิตย์ก็ เราอาจจะยังไม่เห็นค่อยเข้าใจความรู้สึกนั้นมากแต่เมื่อเราต้อง ห่างกันนานๆจะได้เจอกันทีในหลักเดือนถึงจะได้เจอกันทีหนึ่งเราก็จะเข้าใจได้ว่า ภาพตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้ เป็นอย่างไรความรู้สึกที่เราได้อยู่ร่วมกันนั้นเป็นอย่างไรนะครับใน กลุ่ม ชุมชนของผู้เชื่อด้วยกันเองนะฮะ ก็ นอกเหนือจากเรื่องนั้นเราก็ยังมีเกี่ยวกับปัญหาของแต่ละคนที่ต้องประสบพบเจอไหนจะเรื่องโรคระบาดที่ยังไปเรื่อยๆ บางคนอาจต้องประสบกับเรื่อง การทำมาหาเลี้ยงชีพบางคนอาจจะมีเรื่องของ เรื่องงานที่มีอุปสรรคเข้ามา บางคนอาจจะมีเรื่อง ความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ที่ช่วงนี้อาจจะหดหู่เครียดอะไรแบบนั้นได้ เรารู้สึกว่าทุกอย่างก็มี ปัญหา เต็มไปหมดเลยนะครับผม และใช่หลายครั้งเราก็มักจะได้ยินว่าอย่าให้เราไปมัวจดจ่ออย่าไปโฟกัสอยู่กับที่ปัญหา แต่ให้เรามองที่พระเจ้า แต่ผมก็เข้าใจแหละครับว่าหลายครั้งเรา ทำยาก เรื่องเรื่องที่ทำยากหลายครั้งอารมณ์ของเราความรู้สึกเราเป็นตัวชักนำ ให้เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยณตอนนี้เลยทุกอย่างมันทุกอย่างนั้นหนักหนาสาหัสมากเราจะไปโฟกัสถึงสิ่งอื่นๆได้ยังไง ปัญหาที่เราเห็นอยู่ตรงหน้ามีมากมายมหาศาลแล้วเราจะไปจดจ่อกับ สิ่งที่มองไม่เห็นได้อย่างนั้นหรอ ผมก็อยากให้โอกาสนี้เป็นจุดที่เราจะได้ ถามตัวเอง จริงๆด้วยเหมือนกันนะครับว่า ความเชื่อของเราคืออะไร เราเชื่อในสิ่งที่มองเห็นหรอ หรือเราเชื่อเราเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ความเป็นจริงของเรา ความเป็นจริงในชีวิตคริสเตียนของเรามาจากแค่สิ่งที่มองเห็นเท่านั้นหรือ หรือความเป็นจริงของเราเกิดขึ้นจาก ฤทธิเดชพระคุณความรักของพระเจ้า ผู้สถิตในที่ลี้ลับผู้ที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาด้วย ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ ตั้งคำถามกับตัวเองมองเข้าไปในใจตัวเอง ว่าความเชื่อของเรา ตั้งอยู่บนอะไรกันแน่นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้เราที่จะ ท้อถอยไปอยากที่จะไปให้เราใจ รู้สึกกดดันหรือ เครียดมากไปอยากจะให้เราที่จะ ได้ร้องเพลงด้วยกันได้จะใคร่ครวญว่าทุกครั้งที่เรา เจอปัญหาเจอทุกอย่างพระเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเผชิญตามลำพัง จริงอยู่เราอาจจะมองไม่เห็นว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนเราอาจจะไม่รู้แต่บางครั้ง พระเจ้าอาจจะ ดำเนินบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างกำลังดำเนินไปโดยที่เราไม่รู้ เพื่อ ผลดีแก่ตัวเราเอง เพราะทุกอย่าง นั้นก่อให้เกิดผลดีพระเจ้าทำให้ทุกอย่างก่อให้เกิดผลดีแก่ทุกคนที่รักพระองค์ ก่อให้เราที่จะไว้วางใจและมั่นคงอยู่เสมอนะครับผม อยากให้เราที่จะได้ร้องเพลงด้วยกันครับ
ยามเหนื่อยล้าเพียงใด ทุกข์ลำบากพลั้งไป มีองค์พระเยซู รับเราสู่อ้อมแขนพระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัย เมื่อเราเหนื่อยได้พักดวงใจ ปลอดภัยในความรักยิ่งใหญ่ ทุกวันเวลา ยามเหนื่อยล้าเพียงใด ทุกข์ลำบากพลั้งไป มีองค์พระเยซู รับเราสู่อ้อมแขนพระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัยเมื่อเราเหนื่อยหยุดพักดวงใจ ปลอดภัยในความรักยิ่งใหญ่ ทุกวันเวลาพระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัยเมื่อเราเหนื่อยได้พักดวงใจ ปลอดภัยในความรักยิ่งใหญ่ ทุกวันเวลา ปลอดภัย ในความรักยิ่งใหญ่ ทุกวันเวลา เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้นมืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืนทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งหลอกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป
เมื่อมีปัญหา
เมื่อมีปัญหาอย่าตกใจ พระเจ้าทรงชิดใกล้ ยามความลำบากดังภูผา พระองค์ทรงช่วยได้ พายุชีวิตแม้นมืดมัว จะทรงช่วยพ้นภัย ยามทุกข์และโศกเศร้าสุดฝืน ทรงปลอบประโลมใจ เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งหลอกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้ทรงชู ท่านไว้ตลอดไป เมื่อทรงรับเอาภาระทั้งหลอกไว้ ด้วยความเต็มพระทัย ใจฉันนั้นรู้จะอุ้มชู ท่านไว้ตลอดไป
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่อยากให้เราที่จะ ตั้งมั่นและจะไว้วางใจในพระเจ้าที่เราจะ ระลึกอยู่เสมอว่าเมื่อเราที่ต้องยามที่ต้องเผชิญปัญหาหรือสิ่งต่างๆมากมายพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอ พระองค์ ไม่ได้ปล่อยเราเผชิญความยากลำบากแต่เพียงผู้เดียว นะฮะ ความรักและความดีงามของพระองค์จะติดตามเราไปตลอดชีวิตทุกวันคืนของเรา ไม่เพียงเท่านั้นผมอยากไม่อยากให้เราที่จะ มา รู้สึกว่าเออเราการรอคอยพระเจ้านั้นเราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเราเอง ไม่เลยจริงๆแล้วเมื่อเรา รอคอยพระเจ้านั้นพระองค์ก็ได้ ประทานกำลังให้แก่เราด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมระหว่างที่เรายังรอคอยพระองค์ที่เราจะ วันหนึ่งจะกางปีกออกเหมือนนกอินทรีที่เราจะเข้มแข็งขึ้นมีกำลังมากยิ่งขึ้นอยากที่จะให้เราได้ร้องเพลงถัดไปนี้ด้วยกันนะครับ
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิรันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรงเสริมกำลัง เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่ว นิรันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เสริมกำลัง เสริมกำลังไม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังไม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ ครับก็อยากให้เรามั่นใจนะครับว่าเมื่อเรารอคอยพระเจ้าที่จะทำการทำอะไรก็ตามพระองค์เสริมกำลังให้เราที่จะเข้มแข็งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ในเวลาถัดไปนะครับผมอยากที่จะให้เราได้ อ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะครับโดยเป็นพระธรรมอ่านสลับจากสองทิโมธีบทที่สองข้อสามถึงเจ็ดและฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบสองถึงสิบหกนะครับโดยเริ่มจากสองทิโมธีก่อนนะครับ จงมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากเหมือนทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ ทหารประจำการย่อมไม่ไปพัวพันกับการงานฝ่ายพลเรือนเพราะเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ และนักกีฬาย่อมไม่ได้รางวัลถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกา กสิกรที่ตรากตรำย่อมสมควรได้รับผลิตผลเป็นคนแรก จงใคร่ครวญถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานความเข้าใจแก่ท่านในทุกๆสิ่ง ในฟิลิปปีนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะฉวยไว้เพราะพระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า และข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้น เราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจงคิดอย่างนี้ และถ้าพวกท่านคิดอีกอย่างหนึ่งพระเจ้าก็จะทรงให้เรื่องนี้ประจักษ์แก่ท่านด้วย อย่างไรก็ตามเราได้แค่ไหนแล้วก็จงดำเนินตามนั้นต่อไป
จากที่เราได้อ่านไปก็เป็นสิ่งที่ได้หนุนใจเรานะฮะว่าชีวิตคริสเตียนของเราไม่ใช่ชีวิตที่มาเพื่ออยู่นิ่งๆเฉยๆอยู่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเราเป็นเหมือนทหารของพระเยซูคริสต์เราเป็นเหมือนนักกีฬาที่ต้องวิ่งแข่งต้องมุ่งไปสู่เส้นชัย เรามีเป้าหมายที่ต้องไปเพื่อ รางวัลในบั้นปลายที่เตรียมไว้สำหรับพวกเรา และการแข่งขันนี้การงานนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นสิ่งที่ดำเนินไปตลอดชีวิตของเรา ที่เราจะต้องบากบั่นมุ่งต่อไป ก็ขอให้เราที่จะมีใจเข้มแข็งกล้าหาญและ บากบั่น ที่พร้อมจะเผชิญ สิ่งเหล่านี้และเดินหน้าต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ อยากที่จะให้เราได้ใคร่ครวญและร้องเพลงถัดไป ด้วยกันนะครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไร วันนี้ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำได้ใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นน้อมตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
แบกกางเขน
แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ ให้เรา พรุ่งนี้ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา ด้วยเหตุนี้ข้าจึง รักไม้กางเขน เพราะว่าเป็น ที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ ให้ มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎเงิน ไม้กางเขนโบราณนั้น ชาวโลกพา กันดูหมิ่น แต่ข้ารักกางเขนยิ่งนักหนา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้า สละเนาในเมืองฟ้า เสด็จมา เพื่อยอมตายบนกางเขนไม้กางเขนโบราณ ไม้กางเขน โบราณนั้น ยึดมันไว้ จนวันตาย หากใคร ติเตียน ข้าไม่ละอาย เมื่อวันหนึ่งถึงเวลา พระองค์มารับข้าไป สู่สวรรค์อยู่ที่นั้นสำราญใจ โดยเหตุนี้ ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะ วางภาระลง ข้าก็คง ยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็น ที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม แล้ววันหนึ่งจะแลกเอา แล้ววันหนึ่งจะแลกเอา แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเสียสละของพระเยซูคริสต์การตายการฟื้นฟูพระชน พระองค์นำให้เรากลับมาอยู่กับพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ที่ทรงคอยนำ ในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้ขอให้เราที่จะ ให้ เรายึดในสิ่งเหล่านี้และที่เราจะยึดพระองค์พระเยซูคริสต์ เป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ ที่เราจะบากบั่นมุ่งต่อไป ไปสู่สุดปลายที่พระองค์ทรงเตรียมไว้เพื่อรับ รางวัลของเราที่เตรียมไว้ รับมงกุฎงามที่รออยู่ อย่าให้เราย่อท้อ อย่าให้เราเหนื่อยล้า แต่ที่จะให้เรารับกำลังจากพระองค์เสมอ ฝากเราทุกคนไว้ในการดูแลของพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน